สวัสดีครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างซอง Wallet แจกทุกคนกันนะครับมูลค่า 20 บาทนะแบบสุ่มจำนวนเงินทั้งหมด 10 คนนะครับตรงนี้ก็ กดสร้างซองไปเลยนะครับสำหรับลิงก์ซองตรงนี้ก็จะวางไว้ให้หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วอยู่ที่ 10 นาทีละกันนะก็กดยืนยันได้เลยนะครับสร้างซองเรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา อัปเดตในส่วนของการถอนเงินกับแอปที่สามารถหาเงินเข้าธนาคารได้ด้วยนะครับ ก็ยอดที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะครับก็เป็นยอด 500 บาทเนาะสำหรับ แอปนี้นะครับที่จะมาถอนเนาะในคลิปนี้ก็จะมีการแจกซองมูลค่า 20 wallet นะครับแล้วก็มาอัปเดตการถอนเงินอีก 500เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในคลิปนี้นะครับจะทำอย่างไรนะครับแอปนี้จะหาเงินอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตตัดเข้ามานะครับในส่วนของ บิลนะครับที่ได้รับมามูลค่า 500 บาทนะครับตรงนี้ก็สามารถรับเงินเข้าธนาคารได้เลยเนาะคราวนี้นะครับคนไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับไว้ใต้คลิปเนาะแอปนี้นะครับจะรองรับระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า Play Store นั่นเองนะครับก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับคราวนี้นะครับในตัวแอปนี้นะครับสมาชิกใหม่เนี่ยเราสามารถรับชิปฟรีมูลค่า 7 บาทเพื่อใช้ในการเล่นเกมในแอปนี้และถอนเงินออกมูลค่า 100 บาทได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นครบ 100 นะครับเราจะถอนออกใช่ไหมครับเราจะต้องทำการเติมเงินอย่างน้อย 10 บาท เพื่อใช้ในการถอนออกก่อนนะครับคราวนี้เวลาที่เราดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเปิดเข้ามาเนาะแล้วก็ใช้ Facebook นะครับในการล็อกอินเข้ามาในแอปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการหาเงินอย่างไรกับแอปนี้นะครับก็ไปดูกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับในส่วนของ สมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งดาวน์โหลดติดตั้งแอปมาใช้มาเล่นกันนะครับก็จะได้รับชิปฟรีมูลค่า 7 บาทด้วยกันนะจะเป็นการล็อกอินนะ รายวันนะครับ5วันติดต่อกันนะครับก็จะได้รับชิปทั้งหมด 700 ชิปมูลค่า 7 บาทนะครับชิปในแอปนี้นะมูลค่า 10,000 ชิปนะครับจะมีมูลค่า 100 บาทเนอะหรือว่าง่ายๆเลยก็คือ 10,000 ชิปเนี่ยแลกเป็นเงินบาทได้ 100 บาทนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยเข้ามาในแอปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำการรับชิปเพิ่มเติมนะครับให้เราเนี่ยสังเกตที่มุมบนด้านซ้ายมือสุดของเรานะรูปโปรไฟล์ Facebook ของเรานี่แหละนะให้เรากดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน พอเรากดจิ้มเข้าไปแล้วนะครับก็กดไปตรงคำว่าข้อมูลนะครับคราวนี้นะกดไปตรงคำว่ารหัสแรกนะครับรหัสแรกตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสในการแลกชิปฟรีไว้ให้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้รหัสเองนะครับก็สามารถไปติดต่อ support ในแอปได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมลองสอบถามแล้วนะครับมันสามารถใช้รหัสเดียวกันได้นะครับหรือว่า แต่ละคนไปขอใหม่นะน่าจะเป็นรหัสเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้รหัสตรงนี้ได้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมก็ไม่น่าจะมาทำการสอนทุกคนเล่นหรอกนะครับ ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะพอเล่นในส่วนของ เกมบางเกมเป็นอยู่แล้วนะครับ ผมก็แค่เอาเจ้าตัวแอปนี้มารีวิวให้ฟังนะครับว่า เจ้าตัวแอปนี้เนี่ยผมยังสามารถถอนเงินได้อยู่นะครับ แอปเขาก็ยังจ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเติมเงินเข้าไปเล่นแต่อย่างใดนะครับ ก็ใครอยากจะลองเล่น หรือว่าอยากจะลองถอนเงิน 100 บาทออกมานะครับ เวลาที่เราเล่นสะสมครบแล้ว เราสามารถถอนได้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะสะสมให้ครบ100 บาท หรือว่า 10,000 ชิปเนี่ยเราจะต้องมีการเติมเงินเข้าไปเริ่มต้น 10 บาทก่อนนะครับ เพื่อจะทำการถอนเงินออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของทางแอปเขานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการถอนเงินนะ เราจะถอนเงินยังไงนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เมนูการถอนเงินนะครับ ด้านล่างตรงกลางนะครับ จากนั้นเริ่มต้นสำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในแอปนี้นะครับ ก็ต้องทำการผูกนะครับในส่วนของบัญชีธนาคารในการถอนเงินออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ ในส่วนการผูกนะครับ ก็เลือกธนาคารเนาะแล้วก็ ผูกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารนะครับ ก็ 3 อย่างตรงนี้ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถูกต้องเราก็กดยืนยันเพิ่มไปนะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับในหน้าแอปตรงนี้นะครับ ตามจริงเนี่ยทุกคนจะมียอดตรงนี้เริ่มต้นที่ 10K นะครับหรือว่า 10,000 ชิปนั่นเองนะแต่ว่าของผมเนี่ยคาดว่าน่าจะถอนไป ค่อนข้างบ่อยนะครับ มันเลยปรับเป็น 20K หรือว่า 20,000 ชิปที่คิดเป็นเงิน 200 บาทนั่นเองนะครับ ก็เลยได้มารีวิวเป็นการถอนเงิน 200 บาทแทนนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้นะครับจะเป็นการถอนเงินที่ 10K เท่านั้นนะ ตรงนี้นะครับจะถอนที่ 10K นะครับ เป็นยอด 10K นะครับหรือว่า 100 บาทนะครับ การถอนเงินจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะทำการถอนเงินเนี่ย ให้ทุกคนลองสังเกตนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ย ต้องมีชิปห้ามเหลือน้อยกว่า 5,000 ชิปภายในแอป หลังจากที่เราทำการถอนเงินไปนะ แสดงว่า ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะถอนเงินมูลค่า 100 บาท เราจะต้องมีชิปภายในแอปนี้ขั้นต่ำนะครับ 15,000 ชิป หรือว่า 15K ชิปนั่นเองนะ เพื่อจะทำการถอนยอด 100 บาท และก็ให้เหลือชิปอีก 5,000 ชิปภายในแอปตามข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขที่แอปเขาระบุไว้นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวการถอนเงินให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับคนไหนที่ อยากจะลองเข้ามาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็มี ชิปให้เริ่มต้นฟรีนะครับมูลค่า 7 บาท หรือว่า 700 ชิปจากการเช็คอินของสมาชิกใหม่นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับคนไหนที่จะมาลองเล่นนะครับแบบนี้ก็ มาอัปเดตให้ละกันว่ายังจ่ายอยู่นะครับย้ำนะว่าการเล่นนะครับเล่นอย่างมีสตินะครับอย่าไป เล่นแบบขาดสตินะครับก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นแบบนั้นนะครับเล่นแบบคลายเครียดขำๆอันนี้เล่นได้นะครับหรือว่าคุณไหนจะมาแค่มารับชิปฟรีไปเล่น ข้อเกิดหมดชิปแล้วก็เลิกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยวันนี้การมารีวิวประมาณนี้ คราวนี้นะครับสำหรับลิงก์ซอง wallet นะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าจะวางลิงก์ซองให้หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว 20 นาทีนะครับเวลาที่แน่ชัดจะบอกแจ้งอีกทีภายใต้คลิปและใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์เนาะใครกดรับ ซอง True Money Wallet ได้เท่าไหร่นะครับก็มารีวิวมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ